วัดพระธาตุเสด็จ เป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดลำปาง เป็นที่ประดิษฐานเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โบราณสถานที่สำคัญในวัด นอกจากพระเจดีย์พระธาตุเสด็จที่สร้างราวปี พ.ศ. 1992 แล้ว ยังมีวิหารโคมคำ หรือวิหารพระพุทธ เป็น1 ใน 10ของวิหารเครื่องไม้ที่ยังหลงเหลืออยู่ในภาคเหนือ ทรงสถาปัตยกรรมแบบล้านนา ที่สร้างระหว่างพุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 24 วิหารแห่งนี้สร้างในสมัยพระเจ้าหอคำดวงทิพย์ เจ้าผู้ครองนครลำปาง ในปี พ.ศ. 2366 พิพิธภัณฑ์วัดพระธาตุเสด็จ เป็นอาคารแถวชาวชั้นเดียว นอกเหนือจากพระพุทธรูปไม้ที่มีอยู่หลายสิบองค์ ของส่วนใหญ่เป็นของใช้ภายในวัด ของที่เกี่ยวเนื่องกับพิธีกรรม ของใช้ในชีวิตประจำวัน ชิ้นส่วนสถาปัตยกรรม อาทิ ฉัตรทองเหลืองยอดพระธาตุเสด็จ ฝีมือช่างล้านนา อายุราวพุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 22 โบราณสถานที่สำคัญ พระเจดีย์พระธาตุเสด็จ ลักษณะเป็นเจดีย์ทรงกลมฐานสี่เหลี่ยม ปรากฏรูปแบบศิลปะแบบบัวถลาแบบสุโขทัย กว้าง 7 วา สูง 15 วา สร้างในสมัยเจ้าหาญแต่ท้องในปี พ.ศ. 1992 วิหารสุวรรณโคมคำ หรือวิหารพระพุทธ เป็นวิหารพื้นเมืองเครื่องไม้ศิลปะล้านนา สร้างในสมัยพระเจ้าหอคำดวงทิพย์ เจ้าผู้ครองนครลำปางลำดับที่ 3 ในปี พ.ศ. 2366 บูรณะครั้งใหญ่ในปี พ.ศ. 2500 นำโดยคณะศรัทธาแม่เลี้ยงเต่าจันทวิโรจน์ วิหารจามเทวี หลังเดิมสร้างเมื่อใดไม่ปรากฏชัด หลังปัจจุบันเป็นวิหารศิลปะรุ่นตระกูลสล่า บูรณะในปี พ.ศ. 2476 โดยคณะศรัทธาอุบาสิกาในจังหวัดลำปาง นำโดยแม่เลี้ยงป้อมบริบูรณ์ วิหารหลวงหลังปัจจุบัน สร้างขึ้นบนพื้นฐานของวิหารหลังเดิมที่รื้อทิ้งไปในปี พ.ศ. 2475 อันเนื่องมาจากสภาพชำรุดทรุดโทรม วิหารหลวงหลังปัจจุบัน มีลักษณะเป็นอาคารคอนกรีตแบบศิลปะรัตนโกสินทร์ช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 25 ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางลีลาขนาดใหญ่ เป็นประธานของวิหาร ปัจจุบันวิหารใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรม และประเพณีเนื่องในพุทธศาสนา รวมถึงกิจกรรมต่างๆของวัดที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนิกชน ปัจจุบันมีพระครูโสภิตพัฒนานุยุต เป็นเจ้าอาวาสวัดพระธาตุเสด็จ